เอาข่าวนายสามารถครับนะอิดโรยไม่ได้กินข้าวกินปลาประท้วงป่วยเบาหวานหลายโรครุมเร้านะครับนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทนายเตรียมใบรับรองแพทย์ยื่นขอประกันตัวอีกครั้ง พี่น้องคิดว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะ คือกรณีของนายสามารถเนี่ย นะครับที่ว่า นะทำตัวเองโดยการประท้วงอดข้าวอดน้ำหลังจากนั้นเจ็บป่วยปุ๊บก็ไปนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และจะไปเอาใบรับรองแพทย์และก็จะไปขอประกันตัวจะทำได้ไหม นะครับ ผมจะพูดเป็นสองอย่างนะครับถ้าการเจ็บป่วยเกิดจากการกระทำของตัวเองศาลท่านจะมองว่า มันเป็นลักษณะ ของการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อจะให้ตัวเองเจ็บป่วยโดยการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าถ้าศาลท่านมองแบบนี้ก็คงไม่ได้รับการประกันตัว นะแต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยจากโรคที่เป็นอยู่แล้วโรคเบาหวานหลายโรครุมเร้า นะครับไม่ได้เกิดจากการกระทำทำร้ายตัวเอง และเจ็บป่วยจริงดูแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายอันนี้ศาลท่านก็อาจจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้ถ้าเจ็บป่วยจริงเพราะการเจ็บป่วยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ นะครับดังนั้น ในกรณีนี้ก็แล้วแต่ว่าศาลท่านจะมองแบบไหนพี่น้องประชาชนว่า ถ้าท่านเป็นศาลท่านจะให้ประกันตัวไหม ถ้ามีผู้ต้องหาคนหนึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวก็เลยประท้วงไม่กินข้าว และไม่กินข้าวก็เลยป่วยแล้วเอาใบรับรองแพทย์มา เพื่อจะ ขอความเห็นใจจากศาลคิดว่าศาลจะให้ประกันตัวไหมครับ นะครับนะฮะ คิดว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่นะครับอันนี้ก็พี่น้องประชาชนคิดกันเองนะผมก็ไม่ชี้นำล่ะ นะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ขึ้นอยู่2แนวทาง1ศาลเห็นใจนะอุตส่าห์อดข้าวประท้วงนะ อยากออกมาอยู่ข้างนอกข้างในมันคนเยอะแออัด อยากจะนอนห้องแอร์นอนคฤหาสน์อย่างเงี้ยนะ ผมไม่ได้ทำผิดครับผมถูกกลั่นแกล้งครับผมเหยียบตาปลานักการเมืองครับผมไปวิพากษ์วิจารณ์นายกครับสมมุติ นะครับผมถูกกลั่นแกล้งอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ทำร้ายตัวเองโดยการไม่กินข้าวจนป่วยเนี่ย ท่านเป็นผู้พิพากษาท่านจะให้ประกันไหมก็ไปคิดเอาเองนะ รายการพี่เดเป็นรายการให้ความรู้เราเห็นคดีดังๆเราก็ยกข้อกฎหมายขึ้นมาคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไป นะครับนะว่ากันไปนะศาลอาจจะมองหนึ่ง แบบนี้จะบีบศาลไหมกับอีกกรณีเอาป่วยจริงนี่ ศาลก็ให้ประกันตัวก็เป็นไปได้ทั้งสองแนวทางก็แล้วแต่ว่าศาลท่านจะไปทางไหน นะ นะครับ ว่ากันไปนะครับนะวันนี้นะครับคดีของบอสพอคดีของนายสามารถปรากฏ วันนี้ผมติดตามข่าว DSI ให้สัมภาษณ์ไปตรวจค้นในบ้านของ นายสามารถไปพบเอกสารเกี่ยวกับเรื่อง นะครับนะ ไปพบเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้ ทำนองว่าบอสพอได้รับชำระหนี้จากคุณแม่หรือคุณสามารถเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ มันเกิดคำถามว่าเป็นเอกสารเท็จหรือเปล่าหรือเป็นเอกสารจริง แล้วใครเป็นคนจัดทำขึ้น จัดทำขึ้นเพื่อ จะช่วยบอสพอนะครับหรือว่าจะทำชื่อจะช่วยสามารถหรือไม่ นะครับตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับ นะครับ กำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมดูนะฮะ นะครับกำลังเป็นประเด็นนะครับว่าเป็นเอกสารปลอมไหม นะครับเพราะว่า ทำไมไปกู้เงินยืมเงินกันตั้งนานทำไมเพิ่งจะมาเขาเรียกอะไร เพิ่งจะมาทำเอกสารกันตอนนี้ นะครับตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว ว่าใครทำปลอมทนายบอสพรเกี่ยวข้องไหมทนายบอสพอก็บอกว่าที่ปรึกษาของนายสามารถเป็นคนเอาเอกสารมา ให้ทนายบอสพอคือทนายอ๋องหลังจากนั้นทนายอ๋องเอาไปให้บอสพอเซ็น นะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นการทำหลักฐานเท็จหรือไม่นะครับเดี๋ยวดูนะ531เปิดตัวบทหนึ่ง นะครับนะฮะ นะครับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะครับ นะเรื่องการทำพยานหลักฐานเท็จในชั้นพนักงานเพื่อให้พนักงานสอบสวน เชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดหรืออะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะทำพยานหลักฐานเท็จ นะครับมันก็ยังไม่ชัดเจนนะ นะครับ นะก็ต้องดูนะครับว่า พยานหลักฐานเท็จเนี่ยมันได้นำมาใช้หรือยังถ้ามันยังไม่ทำมาใช้ยังไม่ได้นำมาใช้เนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีความผิด นะครับมันไม่น่าจะมีความผิด นะครับแต่ถ้าผู้ต้องหา ทำพยานหลักฐานเท็จเพื่อช่วยเหลือตัวเองเนี่ยก็ไม่น่าจะมีความผิดนะครับเดี๋ยวเราดูนะวิอาญามาตรา134นะผมกำลังดูกรณีนี้นะฮะ วิอาญา นะครับ เดี๋ยวกำลังดูตำรานะ นะครับถ้าผู้ต้องหาเนี่ย ทำพยานหลักฐานเท็จเนี่ย นะครับประกอบคำให้การเนี่ยไม่น่าจะมีความผิด นะครับไม่น่าจะมีความผิดแต่ถ้าบุคคลอื่นทำพยานหลักฐานเท็จแล้วเอามาใช้เนี่ยมีความผิด แต่ถ้าทำเสร็จแล้วเตรียมจะมาใช้แต่ไม่ใช้ มันก็อาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่อง พยายามนะครับอาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องพยายามได้ นะครับรับโทษ2 ใน 3นะก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า ในเมื่อมีการกู้ยืมเงิน นะเวลากู้ก็โอนเงินมาแต่เวลาชำระหนี้ นะกลับเป็นการชำระหนี้ด้วยเงินสดซึ่งเมื่อวานนี้พี่เดก็พูดไปแล้วจำได้ไหม นะว่ากรณีคุณสามารถคุณแม่ มีการกู้ยืมเงิน จากบอสพอจากบอสดิไอคอนเนี่ย ถ้าเวลากู้โอนเงินมาแต่เวลาชำระหนี้มันก็ต้องโอนเงินไปแต่ปรากฏเป็นการชำระหนี้ด้วยเงินสดมันก็จะทำให้มีพิรุธไม่น่าเชื่อถือ นะครับมันไม่น่าเชื่อถือมันก็อาจจะชำระด้วยเงินสดได้แต่มันจะมีพิรุธ นะครับ นะมันจะมีพิรุธ นะเพราะฉะนั้นก็ นะต้องไปดูกันนะครับ นะต้องไปดูกันนะครับ ว่าอะไรยังไงนะฮะ นะครับ นะครับ สักครู่นะฮะ นะก็ต้องไปดูกันนะครับว่า พยานหลักฐานที่ทำขึ้นเนี่ย นะครับมันเป็นของจริงหรือของปลอมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทนายความสมมุตินะเป็นทนายความแล้วทำพยานหลักฐานเท็จ ก็ซวยนะครับ ผิดมัญญาติทนายความ นะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะเพราะเราเป็นทนายความเราจะไปทำหลักฐานเท็จไม่ได้แต่ก็ผมเชื่อนะครับว่าน้องอ๋องคงไม่ได้มีเจตนาอะไรงั้นล่ะผมก็รู้จักน้องเขานะก็เป็นคนน่ารักอยู่นะครับ นะครับ นะครับอ่ะว่ากันไป นะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ ครับอ่ะ ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะ คดีนายสามารถเนี่ย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องไม่มีพิรุธนะถ้ามันมีพิรุธเนี่ยมันก็ไม่น่าเชื่อถือ นะครับว่ากันไป